ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วจ้า ในวันนี้นะคะ กลับมาแล้วกับคลิปวิดีโอ haul เสื้อผ้านะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเยอะแยะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าก็เก็บมาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ก็ซื้อมาเรื่อยๆ ใส่ไปบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนมากที่ยังไม่ได้ใส่นะจ๊ะ ก็อ่ะมาแชร์เสื้อผงเสื้อผ้ากัน เผื่อว่าเออมีใครแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบกลัวโควิดนะคะ อย่างเช่นออมเหมือนกันออมก็แบบช้อปปิ้งออนไลน์อยู่บ้านทุกคนเออก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังระวังกันด้วยเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะออมขอไปเริ่มที่ร้านใน ไอ จี ก่อนเนาะซึ่งร้านใน ไอ จี อ๋อจริงๆออมมีอยู่ไม่กี่ร้านแต่ว่าจะให้ดูว่า ร้านแรกนะคะ คือร้านอติภาช็อปนั่นเองทุกคนออมมาซื้อเสื้อผ้าเขามาหกเจ็ดตัวประมาณเจ็ดตัวนะคะ ไม่ประมาณหรอกเจ็ดตัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ดูก่อนเนาะเพราะมันเห็นภาพ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ที่ด้านหลังเนี่ยจะเว้าเยอะๆเนาะออมซื้อมาทั้งหมดสองสีนะคะ มีสีขาวกับสีแบบนูดๆนะ ก็งานเขาสวยดีนะทุกคนมันถูกอะตัวละประมาณสองร้อยบาทเอาไว้ใส่กับกางเกงชิลๆอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเหลือง คือปกติต้องขอเกริ่นว่าออมไม่ได้เป็นคนมีเสื้อผ้าสีสีเยอะอย่างที่ทุกคนแบบดูๆกันเนาะ แล้วคือตอนนี้ออมอินกับสีเหลืองอะไรแบบนี้มาก เรารู้สึกมันน่ารักนะคะ ก็ได้เสื้อกล้ามแบบโง่ๆ basic มาหนึ่งตัว แล้วก็ใส่ง่ายมากค่ะ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เออ แล้วก็ได้เสื้อกล้ามแบบนี้ ต้องใช้คำว่าแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกันเลยทุกตัว แบบนี้นะคะที่เป็นคล้องคอแบบนี้นะ ออมได้มาทั้งหมดเอ่อสี่สีนะคะ สีฟ้า สีเหลือง สีขาวนะคะ แล้วก็สีแบบน้ำเงินกลมๆ ต่อมานะคะเป็นกางเกงจากร้านของน้องที่ออมรู้จักนะคะ เป็นน้องสนิทคนหนึ่งเลยแหละ เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ เขาขายกางเกงแล้วเขาก็ส่งมาให้ออมนะคะ เป็นกางเกงวินเทจมือสองนะทุกคน เออ ก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีไซส์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ออมได้มาไซส์ เอว ยี่สิบสี่ นะคะ ได้มาเป็นสีเบจแบบนี้นะ ซึ่งออมคิดว่าเอามา match กับเสื้อสีขาว มันจะน่ารักมากนะคะ ซึ่งมันก็น่ารักจริงๆทุกคน ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะ ถ้าออมจำไม่ผิดน้องขายอยู่สองร้อยกว่าบาทเองอะเออ ก็ทรงสวยนะคะ ลองไปถามได้นะ คุณภาพดีนะจ๊ะ ต่อมานะคะ เป็นร้านกางเกงยีนใน Instagram อีกแล้วนะคะ เป็นกางเกงยีนสีขาวทรง straight นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังอินทรง straight นั่นเอง ซึ่งสีขาวเนี่ยพอเป็นทรง straight อะมันจะไม่ค่อยอ้วนทุกคน มันจะไม่ได้อ้วนเหมือนเดฟ อย่างเวลาออมอะออมจะรู้ตัวแล้วออมใส่กางเกงขาเดฟสีขาวไม่ได้ เพราะว่าออมค่อนข้างเป็นคนมีเนื้อขานะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนแบบมีสะโพกแล้วก็ต้นขาไม่ได้เล็กแบบไม่ได้เป็นผู้หญิงตัวเล็กอะไรขนาดนั้นนะก็คือเป็นผู้หญิงตัวแบบมาตรฐานเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าจะใส่สีขาวที่เป็นแบบเดฟไม่ได้ออมรู้สึกว่าออมมาใส่ไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองใส่แล้วไม่สวย ก็เลยหาทรง straight แล้วร้านนี้เขาทำเอ่อเอวมาค่อนข้างโอเคสะโพกโอเคนะคะ ก็ใส่มาแล้วก็เหลือเอวนิดหน่อยแหละ แต่ว่าด้วยสะโพกที่มันได้แล้วก็ผ้าโอเคนะคะ ชื่อร้านว่าเอ่อ Mermaid Studio นะคะ ร้านนี้ก็เสื้อผ้าน่ารักนะทุกคน ต่อมานะคะเป็นกางเกงยีนที่เอ่อใส่ไปค่อนข้างบ่อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอามาพูดใน haul สักทีนะคะ ก็เลยหยิบรวมๆมาเลยเนาะเป็นกางเกงยีนจากแบรนด์ Something Apparel นะคะ เป็นทรงแบบแอบขามานิดนึงนะ ก็จริงๆใส่บ่อยแล้วแหละ แล้วก็ใส่ทีไรคนก็ถามนะคะ ออมได้มาจากร้านนี้เนาะ แต่ว่าข้อเสียของเกงตัวเนี้ยออมไม่แน่ใจว่าของคนอื่นเป็นไหม แต่ว่าเพื่อนออมที่ซื้อไม่เป็นนะคะ อย่างของออมเนี่ยตัวซิปอะมันจะเอียงทุกคน เนี่ยเวลาใส่มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วซิปมันจะเอียง ซิปมันจะเอียงไปฝั่งนึงอะเวลาใส่อะแล้วมันทำให้แบบซิปเบี้ยวเวลาใส่ออกมา แต่ก็เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าใส่ออกมามันก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ไซส์มีค่อนข้างเยอะ ออมเลือกไซส์น่าจะเป็นไซส์ S มานะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นร้าน ไอ จี อีกร้านหนึ่งเป็นเสื้อผ้าของแบรนด์เพื่อนออมเองเหมือนกันนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบสายฝอ street street นิดนึงนะคะ ชื่อแบรนด์ว่าวชิรเสถียรเนาะก็เป็นชื่อแบรนด์ของเพื่อนออมเลยนะ อันนี้นะคะตัวแรกเป็นเสื้อยืดทุกคนมันเป็นเสื้อยืด basic แล้วก็สกรีนว่าวชิระเสถียรนะจ๊ะไซส์ที่ออมได้มาเป็นไซส์ S นะคะ ก็จะตัวค่อนข้าง oversize ทุกคนสามารถไปดู size chart ของเขาได้ แล้วก็เป็นเสื้อยืดที่ผ้าโอเคผ้าดีเลยนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือ หกร้อยห้าสิบ บาทจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ออมได้มาตัวนี้คือขอภูมิใจนำเหนอมาก เพราะว่าเป็นตัวที่ชอบมากๆ แล้วก็ยังหาร้านในแบบ ไอ จี หรือร้านในประเทศไทยทำทรงนี้แบบน้อยมากนะคะ นั่นก็คือเป็นกางเกงทรงแบบอย่างเงี้ยทุกคนคือออมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกางเกงทรงอะไรนะคะ สีมันจะเป็นสีแบบกรมเข้มเกือบดำจริงๆมันก็ดำนั่นแหละ แต่ไม่ได้ดำแบบสนิทสนิทก็เป็นสีดำนะคะกางเกงสแลกสีดำซึ่งตอนใส่ออกมาทุกคนมันสวยมากเดี๋ยวออมจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ คือสวยมากจริงๆออมชอบมากแล้วเขามีไซส์ให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเนาะไซส์ก็จะมีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส นะคะไปถึงเอ่อ L เอ็กซ์ แอล อะไรประมาณนี้เลย แต่ว่าออมเนี่ยได้ไซส์ S มานะคะ แล้วก็ไซส์ S เนี่ยพอดีมากๆ พอดีมากๆ คือเอวแบบเหลือแบบยัดเสื้อได้สะโพกพอดี คือใส่ออกมาแล้วสวยมากๆ แล้วก็เท่มากตัวนี้คือดีมากราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็มันจะค่อนข้างแบบ pricey นิดนึง แต่เอ่อการตัดเย็บอะไรเงี้ยโอเคเลย การตัดเย็บคือดีมาก cutting ดี แล้วก็อัดกลีบแน่นมากอะไรเงี้ย ข้างหลังก็มีกระเป๋าให้นะคะ ซึ่งส่วนตัวชอบกางเกงตัวนี้มากเลยนะ ทุกคนชอบมากจริงๆ ซึ่ง คือมิเชลเพื่อนน้องทำออกมาตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากจริงสวยมาก ต่อมาใน ไอ จี นะคะ ก็เหลืออีกร้านหนึ่งก็คือไม่พูดถึงไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือ Stay Slay นั่นเองนะจ๊ะ รอบนี้เอามาพูดถึงแค่ไม่กี่ตัวหรอก เพราะว่าเป็นตัวที่แบบ ชอบมากๆอะไรเงี้ย นั่นก็คือชุดเซตอันนี้ค่ะทุกคน ชุดเซตที่แบบออมใส่ไปบาหลีแล้วแบบทุกคนคือทักมาถามว่าชุดของอะไรชุดของอะไรชุดของอะไรนะคะ ซึ่งเป็นชุดของ Stay Slay เองนะจ๊ะ ก็จะมี สองชิ้นเลยเป็นท่อนบนท่อนล่างรวมกันนะคะสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวกระโปรงก็จะเป็นยางยืดแบบนี้เนาะ แล้วก็มีซิปด้านหลังเพื่อที่จะใส่ง่ายนะคะ แล้วก็รูดขึ้นปรับสายได้ เป็นผ้าสองชั้น คือถามว่าบางไหมก็ ไม่ได้หนาแต่ก็ไม่ได้บางซะจนแบบเห็น see through ไปถึงข้างในก็คือถ้าใส่กางเกงในสีเนื้ออะไรเงี้ยก็คือจบแค่นั้นไม่เห็นนะคะ ส่วนตัวเสื้อขอแบบ how to present มากเพราะว่าชอบมากใส่ออกมาแล้วโคตรน่ารักเลยทุกคนสายมันมัดได้สองแบบนะคะ นี่เลยแล้วก็ตรงเนี้ยภูมิใจนำเหนอมากมันมีตัวเหนียวๆที่เป็นพลาสติกอะที่แบบมันจะกันไม่ให้นมหลุดอะดีมากคือแบบเซตนี้คือคุ้มมากสามร้อยเก้าสิบคือขายถูกมากจริงๆเพราะว่าเราได้มาไม่แพงเราก็อยากคืนกำไรให้ทุกคนแบบเออไม่ต้องแพงอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนได้เอาไปใส่กันแบบ happy อีกตัวหนึ่งนะคะมันเป็นเสื้อไหมพรมแบบชิลๆเลยอะทุกคนอันนี้เป็นเสื้อที่ออมก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันเพราะรู้สึกว่ามันใส่ง่ายหน้าร้อนก็ใส่ได้หน้าหนาวก็ใส่ได้แต่คือมันเป็นไหมพรมที่ไม่หนานะคะแล้วผ้ามันยืดมากทุกคนมันยืดมากๆจริงๆส่วนตัวออมนะออมก็ใส่อันนี้แล้วก็กางเกงยีนหนึ่งตัวสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วจริงๆง่ายมากนะคะแล้วก็ตรงกระดุมอ่ะมันน่ารักมากเลยทุกคนเป็นกระดุมจริงนะคะสามารถแบบถอดเข้าถอดออกปลดได้อะไรได้นะจ๊ะตัวนี้เออราคาสามร้อยห้าสิบบาทเป็นอะไรที่ basic ใส่ง่ายมีติดตู้ไว้ก็ดีนะคะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้จริงๆของอะยังไม่เข้าสต็อกแต่ว่าคือเอามาบอกก่อนเผื่อใครที่แบบดูแล้วอะไรเงี้ยก็จะทักไปถามได้นะคะคือเสื้อ crop ตัวนี้เลยทุกคนเป็นเสื้อ crop ที่ออมก็ใส่ไปบาหลีเหมือนกันเป็นเสื้อ crop ลายแบบ อย่างเงี้ยมันคือลายดอกหรือเปล่าแบบดอกอะไรไม่รู้สีเขียวๆเหลืองๆนะคะคือใส่ออกมาแล้วมันน่ารักมากมันดูเหมือนจะโป๊นะแต่คือความโป๊ของมันก็มีความแบบ girly อะทุกคนนึกออกใช่ไหมมันน่ารักมากจริงๆอีกตัวหนึ่งก็คือนำเหนออีกเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าน่ารักอะ ใส่มาแล้วเหมือนเคนดันมากตามชื่อรุ่นเลยนะคะตัวนี้เป็นเคนดัน top ของร้าน Stay Slay อีกแล้วก็คือมันจะเป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบ basic มากๆผูกได้สองแบบจะผูกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าผูกแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะมันจะค่อนข้างยืดนะทุกคนข้างหลังมันเป็นยางยืดแบบนี้นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ยืดได้อย่างเงี้ยเลยเยอะมากนะคะซึ่งเวลาใส่อ่ะมันก็จะ เข้ารูปพอดีตัวตามแบบ body ของทุกคนแบบนี้เลยนะจ๊ะต่อมาจะเป็นของ Shein กันบ้างนะคะ Shein เนี่ยมีทั้งหมดเออสามตัวนะทั้งหมดสามตัวก็คือเป็นกระโปรงทั้งหมดเลยเพราะว่าเออออมสั่งมาตอนที่ออมจะไปบาหลีก็ตัวแรกก็เป็นกระโปรงสีขาวนะคะแบบนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูเป็นยังไงทุกคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเรื่องกระโปรงสีขาวผิวๆใส่ง่ายๆนะคะซื้อมาตัวละสามร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยเก้าสิบเนี่ยแหละเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสีดำเหมือนกันเลยคือซื้อมาขาวดำตามสไตล์ AOMNTP นั่นเองนะจ๊ะก็จะเป็นขาวดำสไตล์แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะทุกคนเป็นลายดอกแบบนี้เลยนะคะก็เป็นกระโปรงยางยืดใส่ชิลๆที่แบบไปทะเลอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงที่ไปบาหลีก็คือซื้อเสื้อผ้าเยอะมากนะคะต่อมาเป็นจากเว็บไซต์ Pretty Little Thing นะคะเป็นเว็บไซต์ที่ออมซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากๆเพราะว่ามัน ship ไทยแค่นั้นแหละแล้วก็แบบค่า ship มันไม่แพงจริงมันก็มีหลายๆเว็บไซต์นะคะแล้วก็ที่คิดว่าจะซื้อมาหอให้เพื่อนๆดูก็มีหลายเว็บไซต์เลยเดี๋ยวค่อยว่ากันใน episode หน้าๆหรือคอนเทนต์ถัดไปนะแต่ว่าอันนี้เป็นเอ่อเสื้อนะคะมันเป็นเสื้อ crop แบบ คอแบบแทบจะเป็นคอ square เลยอะทุกคนอย่างเงี้ยเลยอะเออแต่คือเป็นเสื้อ crop ที่เหมือน bralette เลยอะแต่ใส่มาแล้วมันน่ารักนะใส่กับเอวสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีนะคะต่อมาเป็นกระโปรงค่ะทุกคนเป็นกระโปรงที่เอามาซื้อมาเพื่อที่จะใส่คลุมเอ่อชุดบิกินี่เพราะว่านี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเหมือนมันธรรมดาแต่ว่ามันแหวกถึงนี่เลยจ้าก็คือเอาไว้ใส่คลุมบิกินี่สวยๆนะคะส่วนอีกอันนึงจริงๆอันนี้ออมซื้อมาสองสีนะคะเป็นกางเกง jogger pants สีขาวและสีดำซื้อมาคู่กันอันนี้มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นคนละรุ่นกับที่ออมเคยซื้อนะรุ่นนี้จะถูกกว่าอันนี้อยู่แค่สิบสองพาวซึ่งพอมันถูกกว่าผ้ามันก็ไม่ได้ดีเท่าทุกคนผ้ามันก็จะแบบแต่ก็ไม่ได้บางแบบเห็นกางเกงในอะไรอย่างนี้แต่แค่แบบมันไม่นุ่มไม่สบายเท่าก็นั่นแหละถือว่าเป็นบทเรียนของเราว่าเออซื้ออันไหนชอบอันไหนแล้วอย่าเปลี่ยนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ถูกใจเหมือนเดิมแต่ก็อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนน้องก็โอเคกับมันก็ใส่อยู่นะคะต่อมานะคะจาก zaful นะจ๊ะคืออันนี้ก็ตั้งใจจะซื้อไปบาหลีเหมือนกันแต่ช่วงที่มันติดโควิดหนักๆอ่ะมันก็ ส่งของมาไม่ได้นะคะทำให้ของมันติดอยู่เป็นโหเกือบเดือนเลยอะข้างหน้ามันก็จะเป็นเสื้อแบบผูกอกนะคะเหมือนกันนี่เลยก็เป็นยืดๆผูกอกแล้วก็ตัว bottom เนี่ยก็จะเป็นกระโปรงกระโปรงแบบนี้นะคะก็ใส่คู่กันแล้วก็น่ารักดีนะคะเป็น beach vibe มากๆส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นชุดเซตอีกเหมือนกันนะคะคืออันนี้เป็นชุดเซตที่ออมเห็นแฟชั่นบล็อกเกอร์ใส่ค่อนข้างเยอะออมก็เลยไปซื้อตามมาก็จะเป็นเสื้อ bralette แบบนี้นะคะอย่างนี้เลยน่ารักมากนะเป็นผ้าแบบ นี่นี่นะคะแล้วก็กางเกงสั้นมากแม่สั้นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ก็คือเป็นกางเกงที่ตั้งใจจะใส่แบบไปเที่ยวตอนไปทะเลนี่แหละแล้วก็ใส่เอ่อเสื้อสีขาวคลุมมันจะได้ไม่โป๊นะคะต่อมานะคะเป็นจากเว็บไซต์ Zara นั่นเองคือจริงๆอ่ะปกติออมจะซื้อเสื้อผ้า Zara ในช็อปอยู่แล้วแต่พอกลับมาที่โคราชเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้ไปบ่อยยิ่งช่วงนี้ที่เป็นโควิดใช่ไหมคะออมก็เน้นซื้อเสื้อผ้าออนไลน์เอานะคะก็เลยได้มีโอกาสลองสั่งเสื้อผ้าจาก Zara ออนไลน์ก็ส่งไวดีนะคะแต่ค่าส่งแอบแพงนิดนึงค่าส่งเก้าสิบบาทซึ่งออมซื้อไปสองรอบก็คือเสียค่าส่งไปหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นก็เออถ้าใครจะสั่งซื้อในเว็บอะไรเงี้ยก็เลือกดีๆก่อนให้มันแบบถี่ถ้วนแล้วก็กดสั่งทีเดียวนะคะเพราะว่าค่าส่งเขาเก้าสิบบาทแบบทั้งออเดอร์อะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันได้นะคะตัวแรกที่ออมได้มาเป็นเสื้อ crop ธรรมดาโง่ๆเลยแต่เป็นสีที่ออมตามหามานานมากๆออมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าสีอะไรแต่ส่วนตัวออมเรียกมันว่าสีแทนก็คือเป็นแบบสีแบบ nude nude แทนแทนซึ่งออมมาหาไม่ได้เลยแล้วคือพอ Zara ทำปุ๊บ ออมเห็นราคาแล้วทุกคนมันถือว่าแพงมากสำหรับออมแค่แบบเสื้อกล้ามอะตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาทสำหรับออมคือแพงเลยนะเพราะมันแค่เสื้อกล้ามอย่างเงี้ยแต่ผ้ามันยืดดีมากทุกคนผ้ามันแบบเนี่ยยืดแล้วก็หนานุ่มนะคะคือผ้าดีมากราคาสี่ร้อยเก้าสิบออมซื้อมาไซส์เป็น เอ็กซ์ เอส แล้วก็ถึง S นะคะต่อมานะคะอีกตัวหนึ่งก็สั่งซื้อออนไลน์มาเหมือนกันเนื่องจากว่าไปเห็นบล็อกเกอร์แฟชั่นแฟชั่นบล็อกเกอร์ของ ออมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นอเมริกาหรืออังกฤษหรือประเทศอะไร คือออมตามเขามาสักพักแล้ว แล้วก็เขาเป็นคนชอบแต่งตัวสาย basic ใช่ไหม แล้วมาเห็นเขาอะใส่กางเกงตัวนี้แล้วออมรู้สึกแบบ oh my god ทำไมมันสวยจังของอะไร แล้วก็แบบไปดูจนเขาบอกเออมันเป็นของ Zara นะคะ ซึ่งออมก็เลยแบบเข้าไปดูในเว็บ Zara พอเข้าไปดูปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมในหุ่นใส่มันไม่เหมือนกับที่เขาใส่เลยอะมันดูแบบในหุ่นมันดูไม่น่าซื้อเลยทุกคน แล้วก็เซลล์อยู่ด้วยเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่พอไปเห็นเขาใส่ปุ๊บก็เลยเฮ้ยมันใส่ออกมาแล้วสวยมากเลยนะ เพียงแต่ต้องเลือกไซส์ดีๆนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวใส่ให้ดู ผ้าของเขาเป็นผ้ายีนที่เป็นผ้ายีนเลยนะคะ ไม่ยืดไม่อะไรเลย ช่วงปลายมันจะเข้าขาแบบนี้เลยนะอย่างนี้เลย น่ารักมากสีที่ออมเลือกมาเป็นสี medium นะคะ เป็นสีแบบ สีกลางของเขาอะแล้วก็ไซส์ที่ออมเลือกมาจะเป็นไซส์ อี ยู สามสิบสอง นะคะ ก็คือ ยู เอส ศูนย์ ซึ่งปกติออมจะไม่ได้ใส่ไซส์ ยู เอส ศูนย์ ออมจะใส่ไซส์ ยู เอส สอง หรือแบบ อี ยู สามสิบสี่ เพราะว่าออมจะสะโพกสามสิบห้าใช่ไหมมันถึงจะใส่ได้ แต่ตัวนี้ทุกคนมันเป็นกรณีที่ถ้าทุกคนจะไปซื้อตามนะคะ ให้ downsize ลงมาหนึ่งไซส์เพราะว่าถ้าอยากได้เป็นเอวสูงนะ ให้ downsize ลงมาหนึ่งไซส์ส่วนตัวออมใส่อันเนี้ยคือพอดีเลย เพราะว่าสะโพกมันค่อนข้างกว้างนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะติดสะโพก ออมก็จะใส่อันนี้แล้วก็พอดีช่วงเอวเลยนะคะ เอวออมจะอยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ความการกินต่างๆนานานะ อันเนี้ยก็คือจะใส่ออกมาพอดีเลยไซส์เอ่อ อี ยู สามสิบสอง นะ แต่ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าเออไม่ได้อยากได้เป็นเอวสูงอะไรเงี้ย อยากได้เป็นแบบเอวกลางหรือเอวต่ำอะไรเงี้ย ก็ให้ใช้ไซส์ปกติมันก็จะต่ำลงมานิดนึงนะคะ ซึ่งออมรู้สึกว่าอันเนี้ยพอใส่เอวสูงปุ๊บช่วงขามัน baggy นิดนึง เวลาใส่ออกมาแล้วมันสวยมากราคาแบบเจ็ดร้อยเก้าสิบทุกคน พอมันลดแล้วแบบมันดีมาก มันมีหลายสีมากเลยนะคะ คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบจะเอาสีอื่นดีไหม แต่ก็แบบดึงสติอะเศรษฐกิจตอนเนี้ยคือต้องดึงสติตัวเองมากๆ ต่อมานะคะเป็นรองเท้านะคะ คู่แรกเลยละกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ นั่นก็คือคู่นี้เลยนะคะ จากแบรนด์ ลาฟิน่านะ เป็นแบบเนี่ยทุกคนส้นข้างหลังมันจะเป็นแบนๆอย่างนี้ คือใส่ออกมาแล้วสวยมาก ทุกคนจะเห็นออมใส่บ่อยๆในลุคที่ทำแบบ โอ โอ ที ดี ใช่ไหม ซึ่งมันน่ารักมากนะคะ ขอบคุณทางแบรนด์ด้วยที่ใจดีส่งมาให้ออมนะคะ คู่นี้น่าจะอยู่พันกว่าบาทเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้ แล้วคือไม่กัดนะทุกคน Amazing มากที่ใส่แล้วไม่กัดคือดีมาก ราคาราคาโอเค แล้วคุณภาพดีมาก คือแบบต่อให้เขาไม่ให้ออมก็จะซื้อเอง เพราะมันน่ารักมากจริงๆอะดูดิ ต่อมานะคะเป็นกล่องนี้เลยนะ กล่องสีแดงเลยจากแบรนด์ Bridge นะคะอันนี้เลย ก็อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนรู้จักออมเหมือนกันเนาะเขาใจดีส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงทุกคนเห็นความพื้นแดงไหม คิดว่าคริสเตียนลาบูแตง พื้นแดงก็มา นี่นะคะเป็นรองเท้าแบบหนังนุ่มๆเนาะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่สายแบบไล่สีกันไป ส่วนตัวรู้สึกว่าสายมันอะสวย คือใส่ออกมาแล้วแบบทำให้เท้าดูสวยนะคะ ก็เป็นสีโทน earth tone ที่ออมชอบเนี่ยแหละ แล้วก็จะได้ใส่เข้ากับเสื้อผ้าง่ายๆนะคะ ลองใส่แล้วรองเท้าไม่กัดนะทุกคน คุณภาพดีมากนะคะ แล้วก็หนังนุ่ม มากๆนะ ก็อยากให้ไปลองดูกันนะคะ ส่วนตัวออมก็ชอบเลย แต่ยังไม่ได้ใส่น้องออกงานนะ ใส่แบบเดินเล่นในบ้านอะไรเงี้ย แต่ส่วนส่วนตัวลองใส่แล้วไม่กัดนะคะ คู่นี้ก็ราคาน่าจะพันกว่าบาทเหมือนกัน ลองไปหาดูกันได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นกระเป๋ากันบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็รอบนี้นะคะมีกระเป๋าทั้งหมดสองใบ เป็นทางแบรนด์เนี่ยใจดีส่งมาให้ทั้งสองแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมด้วยทั้งสองแบรนด์เลยนะคะ แบรนด์แรกนั่นก็คือแบรนด์ออมอ่านออกเสียงว่าเวอร์มา แต่ออมไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงถูกเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะ เป็นทรงนี้นะ แล้วก็สายเขาเนี่ยที่ออมชอบจะเป็นชอบสายผ้านะ เพราะว่าสายผ้ามันปรับได้ เวลาสะพายเนี่ยมันก็จะแบบพาดบ่าเงี้ยกำลังพอดีนะคะ แล้วก็ราคาโอเค หนังคุณภาพดีนะคะ เป็นหนัง พี ยู ที่ดีเลยนะ แล้วก็ข้างในของยังมีใส่อยู่เลย เพราะว่าใช้ไปนะคะ หนังเอ่อข้างในเนี่ยก็จะเป็นที่ใส่สามช่องปกตินะ ราคาดีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็มีสายให้ทั้งหมดสองสายด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบสายหนังเนาะ ส่วนตัวออมชอบสายผ้าอันนี้นะ เพราะใส่มาแล้วมันดูแบบดูชิคดีอะน่ารักดีนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นกระเป๋าที่เพิ่งได้มาสักพักก็สักพักใหญ่ๆนั่นแหละ ก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับแบรนด์อีกเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเจ้าแบรนด์นี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์เอสตาเนาะ เป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าใบที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะ นี่ส่วนตัวออมนะ ออมชอบมากทุกคน พูดจริงๆ คือมันจะมีคลิปที่เขาสปอนเซอร์ก็จริงแต่ใช้จริงๆและชอบจริงๆ เพราะว่าทุกคนมันจุได้เยอะมากเลยอะมันแบบ Amazing Thailand ที่มันจุได้เยอะมาก แล้วมันใส่โน้ตบุ๊กออมได้ มันใส่ของได้จุแบบ คือถ้าสมมติว่าจะไปทำงานอะจะหยิบใบนี้ไปด้วยทุกครั้ง เพราะใส่โน้ตบุ๊กใส่ที่ชาร์จใส่กล้องใส่อะไรได้ครบจริงๆ แล้วข้างในคือบุแบบกำมะหยี่สีแดงอย่างเงี้ย มันนุ่มเว้ยทุกคน มันแบบทำให้รู้สึกว่าของเราอย่างเช่นนะ สมมติออมใส่กระเป๋าตังค์ไป ซึ่งกระเป๋าตังค์ออมมันจะมีอะไหล่ Chanel ใช่ไหม ออมจะไม่ชอบให้มันเป็นรอย คือแบบจะค่อนข้างดูแลมันนิดนึง แบบไม่ได้ดูแลเวอร์นะ แต่ก็แบบถ้าเป็นไปได้ก็จะหันอะไหล่ฝั่งกระเป๋าที่มันนิ่มๆอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกำมะหยี่แล้วมันแบบ protect น้องดีมากเว้ย อันนี้คือดีจริง คือชอบจริง ต่อให้แบบแบรนด์สปอนเซอร์ไปคลิปที่แล้ว แต่อันนี้คือแบบเขาไม่ได้จ้างนะคลิปเนี้ย ก็คือแบบชอบจริงๆ ทางพี่เจ้าของแบรนด์นะคะ พี่บีบี้นะ ก็ส่งมาให้คุยกันด้วยนะ คือพี่เขาน่ารักมากแล้วพี่เขาดูมีความตั้งใจในการทำกระเป๋าจริงๆนะทุกคน คือแบบกระเป๋านางคุณภาพดีอะ เออ คือชอบ และนี่นะคะทุกคน ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ <sighs> ไม่ได้ทำนาน พูดเยอะมาก ของเยอะมาก ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไปเสียเงินไปตามๆกันนะคะ ก็ช้อปปิ้งออนไลน์กันก็พอเนาะ ระหว่างนี้ดูแลตัวเองดีๆนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างน่ากลัวจริงๆ ออมก็ทำงานอยู่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็แบบดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนทุกคนดูแลตัวเองเยอะๆเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาตอบอย่างเร็วที่สุดนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไปแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.